สวัสดีครับผมสุเมธนะครับจากร้านพูนเสมอแทรคเตอร์นะครับวันนี้นะครับผมพามาดูรถนะครับเป็นตัว L3218 นะครับก็จะมีทั้งตัว 3218 DT นะครับแล้วก็ 3218 SP นะครับรถขนาด 32 แรงขับเคลื่อน4ล้อนะครับก็จะเป็นตัวเรียกว่าตัวเริ่มต้นนะครับใช้งานส่วนตัวนะครับรถก็ ขนาดกลางนะครับแล้วก็ค่อนไปทางเล็กนะครับก็สำหรับลูกค้าที่ต้องการ รถที่ไม่ใหญ่มากไว้ใช้งานส่วนตัวนะครับใช้ในสวนในพวกสวนผลไม้สวนทุเรียนนะครับหรือว่าจะใช้พวก ไร่ข้าวโพดอะไรพวกนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับสภาพภายนอกแรกเลยนะครับคันนี้เป็นตัวเปล่านะครับ
ตัวแรกผม
L3218 SP นะครับรถปี 64 นะครับรถสภาพสวยๆเดิมๆนะครับคันนี้ รถสวยเลยเนี่ยดูนะครับคลัตช์เคิร์ดอะไรยังไม่เคยแกะยังไม่เคยตัดนะครับสีพวกนี้เดิมนะฮะ mark โรงงานเห็นไหมยังอยู่เลยเนี่ยนะครับ พวกซีลล้ออะไรพวกนี้ยังไม่เคยแกะลูกหมากยังเป็นของเดิมนะครับเนี่ยยางก็ดีทั้งสี่เส้นนะครับเนี่ย ยางหน้ายางหลังดีทั้งสี่เส้นเลยนะครับ คันนี้ตัวเปล่านะครับราคาเปิดอยู่ที่ 259,000 นะครับสำหรับลูกค้าที่ เอาตัวเปล่าเอาไว้เข้าสวนเข้าอะไรพวกนี้ไม่ได้ใช้ดันไม่ได้ใช้อะไรนะครับตัวนี้เอาได้เลยนะครับแล้วก็ข้างหลังก็จะอาจจะ ติดเป็นตัดหญ้าก็ได้นะครับหรือว่าจะไว้พ่นยาก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่ การใช้งานของลูกค้านะครับ รถสวยสภาพเดิมๆนะครับเล่มทะเบียนอะไรมีนะครับ 259,000 บาทนะครับตัวเปล่า 3218 SP นะครับ มาอีกคันหนึ่งนะครับ 3218 SP เหมือนกันนะครับโฉมเดียวกัน แต่คันนี้ใช้งานน้อยหน่อยนะครับ200 ชั่วโมงนะครับสภาพเดิมๆรถสวยเลยนะครับเนี่ยดูนะครับปากใบดันนะครับสียังไม่ค่อยถลอกเลย คานใบดันนะครับเดิมๆรถเดิมๆทั้งคันนะครับ เนี่ยลูกหมากซีลเซอร์อะไรไม่เคยแกะ mark โรงงานยังอยู่แป๊บ ไฮดรอลิกสวยๆเลยนะครับเห็นไหม mark อะไรยังอยู่เลย อันนี้รถสวยนะครับ200 ชั่วโมงนะครับตัวรถมีใบดันหน้าแล้วก็ ขาหลังนะครับผ่าน5ตาช้างนะครับ ราคาเปิดไว้ที่ 339,000 บาทนะครับ อุปกรณ์หลังถ้าเกิดลูกค้าจะเปลี่ยนไปตัดหญ้าก็ได้นะครับตัดหญ้าใหม่ก็ผมให้ราคานี้แหละ 339,000 บาทนะครับรถยังใหม่ๆอยู่เลยนะครับ สวยๆนะครับ เนี่ยดูยางเยิงยังไม่ค่อยสึกเลยนะครับ เหมือนได้รถใหม่แหละนะครับ200 ชั่วโมงเองนะครับเจ้าของเดิมยังไม่ค่อยได้ใช้เลย230 ชั่วโมงนะครับ นะครับเนี่ยเครื่องตึงๆนะครับติดง่ายๆนะครับ สีสันอะไรเดิมๆหมดเลยนะครับ ไม่เคยแกะเลย สภาพใหม่ๆ ก็ ประหยัดนะครับจากรถใหม่ไปได้แสนกว่าบาทนะครับสำหรับ คันนี้นะครับ200 ชั่วโมง 339,000 บาทนะครับ ใบดันแล้วก็ผานพวน ถัดมานะครับ 3218 SP เหมือนกันนะครับคันนี้ราคาย่อมลงมานะครับ 289,000 บาทใบดันผันพวนนะครับรถก็สภาพเดิมๆสีเดิมๆเหมือนกันนะครับรถไม่เคยแกะนะครับ จะดูแห้งๆเลยนะครับ ไม่เคยแกะนะครับสี่ล้อหน้าคันสองหน้านะครับ ยางอะไรก็ยังถือว่าโอเคนะหน้าหลังนะครับยังถือว่าสภาพดี ใช้งานได้อีกยาวนะครับ ท้ายเทยอะไรไม่เคยแกะเดิมๆนะครับ สีสันอะไรเดิมๆนะครับ คือทางร้านก็จะดูสภาพรถนะครับเป็นหลักนะครับผมจะไม่ได้เน้นแบบรถเก่าๆโทรมๆแล้วเอามาทำเอามาปรับอะไรพวกนี้ไม่นะ ก็คือจะเน้นรถสภาพเดิมๆนะครับ เครื่องเกียร์อะไรเดิมๆ อันไหนมันทำอะไรยังไงก็จะบอกนะครับผม คันนี้นะครับรถปี64ใบดัน 1,500 นะครับ 289,000 บาทนะครับสำหรับ L3218 SP นะครับผม ถัดมานะครับอีกคันหนึ่ง 3218 SP นะครับปี63นะครับคันนี้ใบดัน 1,500 299,000 บาทนะครับ รถพร้อมใช้งานทุกคันนะครับ อย่างนี้ทั้ง4เส้นนะครับ ท้ายเทยอะไรเดิมๆไม่เคยแกะเหมือนกันนะครับ พวกมาร์กนะครับ จากโรงงานนะครับยังอยู่ สี่ล้อหลังอะไรพวกนี้ยังไม่เคยแกะนะครับ คันนี้รถอยู่ 1,300 ชั่วโมงนะครับ เครื่องดีนะครับสตาร์ทติดง่ายเสียงเครื่องเสียงอะไรดีเลยแน่นๆนะครับ 299,000 บาทนะครับใบดัน 1,500 นะครับ อุปกรณ์หลังบอกแล้วนะครับจะเปลี่ยนจะสลับอะไรอย่างนี้ได้นะครับผมมีตัดหญ้ามีโรตารี่มีอะไร ต้องการอุปกรณ์อะไรเพิ่มเติมแจ้งได้เลยนะครับคันนี้เป็น 3218 DT นะครับ คันนี้ใบดันอย่างเดียว 279,000 นะครับรถสภาพเดิมๆ ยางหน้าใหม่ยางหลังยางเดิมแต่สภาพดีนะครับมีเวทถ่วงล้อหลังมาด้วย ท้ายเดิมๆนะครับไม่เคยแกะ พวกมาร์กนะครับ ฝาบนไม่เคยเปิดเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ 3218 DT นะครับ32แรงนะครับ 279,000 บาท นะครับ ก็ให้ดูภายนอกแล้วกันนะครับรถพื้นฐานเนี่ยทางร้านจะดูอะไรให้หมดแล้วละพวกเครื่องพวกเกียร์พวกอะไรพวกนี้นะครับ ดูให้นะครับเช็คให้นะครับแล้วก็เดี๋ยวถ้าลูกค้าซื้อนะครับก็จะมีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนกรองนะครับ เช็คไฟให้พร้อมใช้งานเลยนะครับ นะครับก็สามารถโทรติดต่อได้นะครับเบอร์โทรนะครับร้านพูนเสมอแทรคเตอร์นะครับเบอร์โทร 099-494-5351 นะครับหรือ add ไลน์นะครับ ID ไลน์ก็ 099-494-5351 นะครับถ้าต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับหรือว่าจะวิดีโอคอลดูรถนะฮะต้องการดูตรงจุดไหนเพิ่มเติมนะครับหรือว่าจะให้ทดสอบทดลองอะไรก็แจ้งได้เลยนะครับผ่านวิดีโอคอลนะครับ ส่วนการมัดจำนะครับการโอนเงินเนี่ยทางร้านจะให้โอนเข้าบัญชีบริษัทนะครับพูนเสมอแทรคเตอร์เท่านั้นนะครับจะไม่ได้โอนเข้า บัญชีส่วนบุคคลนะครับยังไงก็ฝากด้วยระวังกันด้วยนะครับเดี๋ยวนี้มันมิจฉาชีพเยอะนะครับ ก๊อปรูปภาพก๊อปเพจนะครับมาลงขายถูกหลอกกินมัดจำนะครับลูกค้าไม่ได้วิดีโอคอลไม่เห็นรถจริงๆนะครับ โดนเล้านะครับโดนเล้านะครับราคาถูกๆนะครับก็โอนมัดจำไปก็เสร็จเลยเรียบร้อยเลยนะครับ ก็ระวังด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวนี้เยอะนะครับอ่ะยังไงฝากด้วยแล้วกันนะครับสนใจรถไถมือสองนะครับโทรติดต่อได้นะครับร้านพูนเสมอแทรคเตอร์นะครับร้านพูนเสมอแทรคเตอร์ตั้งอยู่ที่ตำบลกองดินอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับอันนี้สาขาหลักนะครับแล้วก็จะมีสาขา3อยู่ตลาดสามย่านนะครับอำเภอแกลงระยองแล้วก็สาขาที่2อยู่ที่ลำปางนะครับยังไงก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับ